สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังทยอยมานะครับ สถานที่วันนี้นะครับ เอา เข้าบ่ได้อะ โอ้ยูทูบเบอร์ใหญ่ครับ
สวัสดียานายซิตี้
สวัสดีครับ
นอนตื่นแล้วเหรอหรือยังไม่นอน
ตื่นแล้ว
ฉันก็หลับแล้วแป๊บหนึ่งยุงโอ้มดกัดฉัน
ตื่นสัก
โอ้ยโอ้ยหัวนอ
เข้าบ่ได้ดอก คือบ่จอดนอก
เขาเลยแล้ว
ฮะ
เขาเลยแล้ว
มาลุ้นครับว่าสิเข้าได้บ่
หลุ่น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 
มันเข้าบ่ได้มันแคบ
อ่า บ่ทันปิดวงมีคนมาถามข้ามแล้ว
ไปไสอะ ถามทางไปไสน้อ
คนมาถามข้ามคักบ่ดังคักดังแน่
ถามทางไปไส ฮะ
กลาง
ฮะ
กลางเต็นท์
ผู้ใดล่ะ
นะ ได้ล่ะ
อุ้ยมีคนถามทาม
แม่ท่านรับปากแล้วลูกแม่
หมอลำบ่
ท่านรับปากแล้วลูกแม่เมื่อย ไอ้ท่านดำๆ นั่น
อ๋อ
แม่ท่านรับปากลูกแม่เมีย
เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่น ฮะ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยห่าแดกดากเอ้ย เข้าบ่ได้ดอกคันนี้
แต่กองคนนี้เรากับเขาอะไรวะ
ย้านได้จอดนอกอยู่พระอาทิตย์เจ้า เข้าบ่ได้ย้านได้จอดนอก
โยกไปทำอะไรบ่เดินหน้าไปแล้วก็โยกหัวกบกันค่อยๆเบี่ยงออกมา
โอ้บ่ได้ดอก จอดนอกหาจอดนอก
หาอยู่นี่ล่ะอ้ายเอ้ย
ไปจอดหลังรถข่อยได้เดี๋ยวสอเดินรถออกให้จอดประกันพอดีผมไปไกล
จอดได้แต่ว่ารถมันเข้าบ่ได้
อืม
ความหมายคือตอนนี้รถเขาบ่ได้ มันใส่ความสามารถแต่ละขั้น
ต้องโซ่ฝีมือเลยเว้ย
แม่ลำไยอย่าให้แม่ลำไยต้องขายขับเองนะ ใช่ไหมแม่
จ้ะอย่าให้แม่ได้ขับเองนะ
อย่าให้แม่ต้องขับเองนะ
เดี๋ยวคนขับไม่มีงานทำนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวตกงานนะ อย่าให้แม่ต้องไปขับเองนะ
ใช่ ถ้าแม่ขับเองเดี๋ยว เขาจะตกงาน
อย่ามาเว้าเรื่องเลข
บ่ได้เว้าเด้นี่เว้าว่ามาฮอดตอนไหนเพื่อใจเย็นดีแท้
เลิกแล้ว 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 เลิกอีหลี บ่
เอาเริ่มบ่เริ่มงวดนี้ลอตเตอรี่ซื้อแค่2ใบเท่านั้นเอา
ลอตเตอรี่ซื้อชุดเดียว10ใบแค่นั้น
เออที่ให้เห็นนั่นติ
เออ แล้วแต่สิถูกบ่ถูกแล้วแต่หัวปอดมัน
แม่นเถอะแต่ซื้อเลขมานี่หมดหลายหมื่นแล้วนี่เฮ็ดงานมานี่
รถผู้ใดมาแต่เช้าแท้ โอ้ ป๊าด
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ยป๋าหมดก็มาแต่เว้นแต่มาเด้อขวัญเอ้ย
โรงแรมแค่2 โลเอง
เหรอ
ใกล้ๆ
มาเดี๋ยวเราก็ไป
ใกล้ๆตรง
มาซื้อกับข้าวนะนี่
ไกลซื้อข้าว
มาซื้อกับข้าวใช่ไหม
ซื้อของให้คุณนายเขา
เออก็นั่นไง ไปแม่ไปลำไยไปโบกแม่
โบกยางมีแต่โบกปลานี่ออกปลาหมดถอยรถออก
ผมมี
มีบอกใกล้ตรงก่อน แม่วันนั้นซื้อเท้าเจอญาติอะชื่ออะไรนะขายอยู่ที่รองเท้าหลานอะขายรองเท้า
โอ้อยู่โคราชน่ะ
โคราชแมนแมนแมน
เออหลานด้วยน่ะ
เออหลาน
ลูกน้องชายทำไมไปเจอล่ะ
ก็ไปขับรถตีกอล์ฟไง
ก็ไปเจอ
โอ้ นั่นแหละหลานสาวจะช่วยอุดหนุนหน่อยไปเบิ้งรถคุณน่ะที่ว่าใช้อย่างอยู่นี่
ถ้าไม่เจอไม่เจอ
อืม
โซ่เปิดเจ้าลืมก้มแม่
ได้ จอดได้อยู่แล้ว
มาเลยเดี๋ยวมาเลยนะคะ
เอามา
ซ้ายเบิร์ดซ้ายเบิร์ด
เขาเป็นซ้ายหรือขวานั่น
ซ้ายเบิร์ด
ตรงมาตรงมาตรงมา เออ เอาหักขวามาหักขวามา
อ่ะงัดประตูเข้างัดประตูเข้า
หักขวามาหักขวามา
ยาวมาก่อน
ไม่ได้หรอกติดต้นไม้
หักขวามาหักขวามา
เบื้องด่างก็นี่ ว่า
โอ้ โยกก่อนโยกก่อน
ปล่อยไปหน่อยไปหน่อย
บัดออกก็สิออกยากคือเก่าเดะเนาะ
ระวังอย่าเบียดทางซ้ายเด้อ
นี่แม่นี่ แม่
ไปยาวไป
เดี๋ยวบอกแม่
เดี๋ยวปลูกอย่างเบื้องให้เขาน่ะ
เออ
โอ้ยมันหลายคนในรถยังบอก
เออ
บ่รู้เรียน
เขาไม่ได้ว่าเจ้าของรถยังบอก
เออ
แต่ท้ายคลิปมากับว่าน น้องเว้า
เออ
โอ้ย
เออ
หักไปทั้งคุณ
ได้แล้วมามามาเดี๋ยวนะมา ใส่มาใส่มา
เอาเราสิไปทางใด
โอ้ยอยู่จนพ้นที่ไล่ออกหรอวะจนว่าให้เศร้าอยู่บ้าน บ่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมาอยู่อีกอยู่จนมาไม่ได้นู่นแหละ
มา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  เอาออกรถต้นนี่ออกรถเที่ยง
ว้าเออออกยังไงเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเออ
โอ้เออ
เออ ซุ่มอยู่ข้างหลังตกกินมันล่ะ
เออที่ข้างหน้าได้ก็ยาวมาเลยที่นี่
อ้าวฝีมืออีหลีว่ะ
เอายาวไปยาวไปที่นี่ยาวไปยาวหักเลยยาวไปเลย ยายแม่ลำไยยายก็จะขับเองเด้อ
ขวามาขวามา
ขอบคุณที่ กำลังใจรถแม่ลำไยเข้าได้ เดี๋ยวแล้ว
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวมาถ่ายอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวกำลังมาอีกสองคัน
สำหรับคลิปนี้สำหรับความเป็นคลิปหน้าทุกแฟนคลับในที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพพยาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อ
ถ้ากระจกก็ติดนี่อ่ะ